โทษนะครับโทษนะครับ เคยเคยทำ TikTok ไหมครับ
เฮียงอาจารย์
เคยทำ TikTok ไหมครับ
เกิดเคยนะคะ แต่แบบไม่ค่อยได้ลงบ่อยอะ
โอ้ทำไมจะไม่ลงไม่ลงให้บ่อยๆหน่อยทำอาชีพอะไรเนี่ย
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ <laughs> แซ่บที่สุดในโลกอะ
ใน TikTok ปังมากเลยนะพูดภาษาอังกฤษได้มั้ยเนี่ย
ลองสิ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
<laughs> Mango
มีด
<laughs> อีใช่
โอ้โห
<laughs> นะ
เออเก่งมากเลยเนี่ยเราอ่ะควรจะต้องทำภาษาอังกฤษใน TikTok เพราะถ้าได้ทำใน
อืม
TikTok เนี่ยเราจะสามารถขายคอร์สได้เยอะเลยนะ
มันบ่มีแรงอ่ะ
อ่ะสอนภาษาอังกฤษผมหน่อยเนี่ยลองฝึกทำคอนเทนต์นะ
อ่ะ
ลองสอนภาษาอังกฤษผมหน่อย
อืมมา
อ่ะ
อยากได้แบบไหนแบบว่าทะเลาะกับเมียเลยบอ
อยากได้แบบทะเลาะกับเมียเลย
เอาแบบแบบโกรธปุ๊บเมียโกรธเลยนะ
เมียโกรธเลยเอา
เอาโกรธเลย
อืม
ต้องซ้อมนะ ก่อนอื่นเอาไหล่ออกมาก่อน
อะไรออกมาทำไมอ่ะ
ไล่ไล่ไล่ข้างซ้าย
แล้วไหลนี่มันพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
อ่ะมันก็ต้องอารมณ์ต้องมานำอ่า
อ๋อไม่อารมณ์
ดูปากนะดูปากนะ
โอโอเค ดูปาก
Come to my place.
Come to my place.
ขออีกที
Come ดูนะ come
คำ
come
คำ
คำ
เอากลับน้ำ come
ต้องจับแบบนี้บอ Come
คำ
อ่า come to my place.
Come to my place.
Come to my
มาบ้านของฉันเถาะสู <laughs> คือเรียกเขาให้มาบ้านเรานะ อันนี้คือเมียโกรธเชื่อฉัน
เมียเมียโกรธอ่ะหน้าตาคุ้นๆแล้วเนี่ยมีโบเนี่ยหน้าตาคุ้นๆเลย
แน่นอน ดูช่องดูช่อง
อ่ะดูช่องดูช่อง
Mint ภาษาอังกฤษนี่ผักสะระแหน่นะคะ
ผักสะระแหน่นะคะ
ขอดูช่อง เนี่ย